ถ้าจะตีกับมันดูดิ
ถือแม่งเลยกระทืบแม่งเลยกระทืบแม่งเลย
กระทืบเลยกระทืบเลยมันจะได้
ไปเลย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 ฆ่ามัน
จะได้ จะได้ให้ดับจะได้ให้
ฆ่ามัน
มาสี่สยอง10ไป
มันต้องครบ10
เอามาน้องมาแบบอุ้ยมันเยอะมันเยอะนะเว้ยมันเยอะนะเว้ยมันเยอะนะเว้ยว่าไปนะ
โอ้ยยี่นี่อย่างฟรีเลยอ่ะ
เจกูมาแล้วเจ
เอ้าคุยไอ้เหี้ยเพื่อนขี้กูไอ้สัตว์โอ้โห
อะไรของกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้ทำอะไรของจริงเนี่ยไอ้ใครมันชี้หัวกูไอ้สัตว์โอ้โห
เฮ้ยต่อยอะไรกูมามึงมา
รู้จักมาเชเต้ไหม
ไปดิ
รู้ไอ้เหี้ยรู้มันชี้หัวกู
เฮ้ยดิเฮ้ยเฮ้ยโลเปสไม่เหรอมึงต่อยเป็นไม่เหรอเฮ้ยโลเปสเฮ้ยต่อยเป็นไม่เหรอเฮ้ยโลเปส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 เฮ้ยโลเปสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาปีลับมาปีลับมาปีลับมาไปพี่
เฮ้ยโลเปสเฮ้ยเฮ้ยโลเปส
สวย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 พี่ลำสวยสวยสวยพี่ลำ
เอากูก่อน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 
บอสกูตายบอสกูตายเฮ้ยกดติดต่อ
สวยสวยสวย
บอสกูตายเฮ้ยบอสกูตาย
เว้ย
สภาไปไหนอ๋อสภาอยู่นู้นอยู่นี่นะครับเรียกไปส่งโรงพยาบาลไหมบอสต้องบด
ไม่ต้องขึ้นไม้บวก5มาก็ได้มั้งไอ้เหี้ยไม้บวก3บวก4แม่งก็ขี้หัวได้อะขี้ง่ายด้วยประเด็นอะเอ้ากูตายคนเดียวมั้งเนี่ยในไฟเนี่ย
ลงไปเลยไหมกินเมืองเลยพี่
อ้าวแล้วไอ้เฮียนี่ตายได้ไงอ่ะ
ไอ้เฮียนี่
พี่
ยืนแอคดีๆไม่ชอบตาย
ว่าไงพี่ดาวเบอร์
เปล่าไม่เป็นไรเอากูไปด้วยเลยแล้วกัน
มาเชกับขี้หัวไม่ใช่มาเชมันคือไม้มันคือไม้ตีเป็นชามาเชเต้